อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาและนั่งลงฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน ขอให้พวกเราทุกคนนั้นที่จะตั้งใจฟังนะคะสำหรับในเช้าวันนี้ วันที่สี่มกราคม ขอให้พวกเรานั้นได้คุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่ลูกทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีและได้ลงทำผิดต่อผู้อื่น ขอพระองค์ได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความนิ่มใจให้แก่ลูกทุกคนที่ได้หลงผิดด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้พระองค์ทรงตรัสว่าเราอยากให้เจ้าสร้างนิสัยใหม่ด้วยการบอกกับตัวเองในทุกๆสถานการณ์ของชีวิตว่าพระเยซูเจ้าข้า ข้าวางใจในพระองค์จงใช้เวลาใคร่ครวญว่าเราเป็นใครและใครควรถึงความยิ่งใหญ่และใคร่ครวญถึงความยิ่งใหญ่ของเราจงใคร่จงไตร่ตรองดูให้ดีถึงความกว้างและความลึกแห่งความรักของเราที่มีให้แก่เจ้า การทำเช่นนี้จะช่วยให้เจ้าได้รู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราในทุกสถานการณ์และเราจะช่วยให้เจ้าตระหนักถึงการควบคุมอยู่เหนือจักรวาลของเรา ความกลัวไม่อาจทำอะไรให้เจ้าได้เมื่อเจ้าฝึกที่จะมองสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยความไว้วางใจในการสถิตอยู่ด้วยของเรา เมื่อเจ้าวางใจในเราอย่างแท้จริง เหตุการณ์ที่เลวร้ายก็จะกลายเป็นโอกาสที่ช่วยให้เจ้าเติบโตขึ้นได้ จงรับพระพรจากเราด้วยความซาบซึ้งใจด้วยรู้ว่าพระองค์ พระพรเหล่านั้นได้ไหลล้นออกมาจากมือที่เป็นที่เปี่ยมด้วยพระคุณของเรา ความสัมพันธ์ระหว่างเราและเจ้าจะได้รับการเสริมสร้างให้แข็งแกร่งและสนิทสนมมากยิ่งขึ้น เมื่อเจ้ายืนยันที่จะวางใจในเรา อาเมน ให้เรามา ฟังในข้อพระคำ ขออภัยนะคะ ในสดุดีบทที่ หกสิบสาม ข้อสอง ฉะนั้นแหละข้าพระองค์เคยเห็นพระองค์ในสถานนมัสการ เห็นฤทธานุภาพและพระสิริของพระองค์ อิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อสิบ สิบเอ็ด ดูสิพระยาเวห์ทรงองค์เจ้านายเสด็จมาด้วยอานุภาพและพระกรของพระองค์ ครอบครองเพื่อพระองค์นี่แหละ รางวัลของพระองค์ก็อยู่กับพระองค์และค่าตอบแทนของพระองค์ก็อยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ พระองค์จะทรงเลี้ยงฝูงแกะของพระองค์เหมือนผู้เลี้ยงแกะ พระองค์จะทรงรวบรวมลูกแกะไว้ด้วยพระกรของพระองค์ พระองค์จะทรงอุ้มไว้ที่พระสวงและจะ ค่อยๆนำแม่แกะที่มีลูกอ่อน สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อเจ็ดถึงข้อสิบ ข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้ หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์ พระองค์ก็สถิตอยู่ที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนไว้ในแดนคนตาย พระองค์ก็จะทรงอยู่ที่นั่น ข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงตะวันออก หรือ ถ้าข้าพระองค์จะอาศัยอยู่สุดขอบฟ้า ตะวันตก แม้ที่นั่น พระหัตถ์ของพระองค์จะจูงข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะฉวยข้าพระองค์ไว้ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยพวกเราทุกคน ที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง พระองค์ทรงตรัสว่าให้พวกเราวางใจในพระองค์ ให้เราใช้เวลาใคร่ครวญว่า พวกเราเป็นใคร และใคร่ครวญถึงความยิ่งใหญ่ของเรา จงใคร่จงไตร่ตรองดูให้ดีถึงความกว้างและความลึกแห่งความรักของเราที่มีแก่พวกเจ้า พระองค์เจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้น ในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้ และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่า ทรงนำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคน กราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ต่อลูกทุกคน พี่น้องคะ สำหรับเวลานี้ให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันที่จะเข้ามา อธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้พระองค์ได้ทรงเมตตาช่วยเหลือ ลูกทุกคนที่อธิษฐานด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอฝากประเทศไทย ไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศไทยให้หลุดพ้นจากภัยจากธรรมชาติที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งให้จบสิ้นไป ขอให้ภัยจากสงครามระหว่างกัมพูชาและประเทศไทยจงจบสิ้นลงที่จะไม่เกิดขึ้นอีก ขอให้สองประเทศที่จะทำความเข้าใจกันรักกัน ขอพระองค์ทรงปกป้องประชาชนคนไทยและคน กัมพูชาที่จะไม่ต้องเสียชีวิต พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเมตตาให้สิ่งร้ายๆหมดไปจากประเทศไทยด้วยเถิด และลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ขอให้ประเทศอิสราเอลได้หลุดพ้นจากภัยจากสงครามเช่นกัน และได้รับความสันติสุข พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเมตตา สถิตอยู่กับประเทศสหรัฐอเมริกา ให้สิ่งร้ายๆต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นให้หลุดพ้นไป และขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครอง ทุกรัฐที่ได้รับภัยจากธรรมชาติจงจบสิ้นลงขอให้ ประเทศสหรัฐอเมริกาจงมีสันติสุขและประสบความสำเร็จเป็นผู้นำของทุกประเทศทั่วโลกที่จะรักกันพระบิดาเจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยทุกประเทศได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวขอพระองค์ได้โปรดเมตตาช่วยให้ทุกคนทุกประเทศพ้นจากความทุกข์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูก ลูกทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคน เป็นเครื่องสักการะบูชาต่อพระองค์และเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ